ที่นี่โป่งฟาน ใกล้ๆเมืองด่าน เป็นแหล่งที่ชมธรรมชาติที่สวยงาม ของเราชาวอำเภอด่านซ้าย ถึงแม้จะเป็นที่ใหม่ก็จริง แต่คนด่านซ้ายสนใจที่นี่มาก เพราะว่าเราอยู่ใกล้เมืองด่านซ้าย เราสามารถพักที่รีสอร์ทหรือว่าที่พักในเมืองด่านซ้าย หรือว่าโฮมสเตย์ของชาวบ้าน แล้วก็ขึ้นมาชมความงามของหมอกที่นี่ได้ ใช้เวลาเดินทางจากหมู่บ้านมาแค่ ยี่สิบสี่ นาที ระยะทางจากหมู่บ้านมาถึงจุดที่เราอยู่ตรงนี้ ยี่สิบสี่ นาที ระยะทาง หนึ่งพันสองร้อย เมตร ถือว่าไม่ไกล ถือว่าเป็นการเดินออกกำลังกายแบบตอนเช้า เพื่อให้ร่างกายได้รับออกซิเจน เพื่อที่จะต่อสู้กับชีวิตในแต่ละวัน วันนี้ก็เช่นกัน เราก็ขึ้นมาที่โป่งฟานอีกแล้ว มาเก็บภาพความงดงาม ทุกทุกวันนี้จะมีหมอกให้เราเห็นตลอดเวลา บางครั้งเราเคยยังคิดว่าเมืองด่านซ้ายเราจะไปดูหมอกที่ไหน เที่ยวที่ไหน ทำไมเราต้องไปแย่งกันกิน แย่งกันเที่ยวในที่ที่เราต้องเดินทางไกลๆ กับเศรษฐกิจยุคนี้ เรามาที่นี่เพราะมันอยู่บ้านเรา เรา
สายแล้วเนาะ
ขึ้นมาเที่ยวได้ โดยที่เราเงินในกระเป๋าเราก็ไม่ได้สิ้นเปลือง
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนั้นจะ
สามารถเที่ยวได้สัมผัสได้ที่นี่โป่งฟาน
ไปทำอาทิตย์หน้าแหละแล้วจะโปรโมทแล้วเพราะ
อยู่ในเขตป่าคนบ้านมุงกลุ่ม
อันนั้น มันคนละกลุ่มกัน
อยากให้แฟนเพจหรือว่าพ่อแม่พี่น้องได้ลองมองที่นี่ดูบ้างว่าที่นี่น่าสนใจยังไง อยู่ใกล้ธรรมชาติอยู่ใกล้สิ่งแวดล้อมที่มีโอโซนของคำว่าป่า
เริ่มฟุ้งขึ้นมา
อยากนั่งอยู่ในนี้นานๆ ดูบรรยากาศของท้องฟ้าพระอาทิตย์ขึ้น
แสงแดด ขึ้นสวยมาก
หมอกเต้นระบำตรงหน้าเราให้เราได้เห็น
พระอาทิตย์ขึ้นสวยมากเนอะนิ่งเนอะ
ที่นี่โป่งฟานอยู่ได้นานฮะ ดูหมอกได้นาน ใกล้เมืองด่านซ้าย เราไม่ต้องไปแย่งกันเที่ยวที่ไหน ไม่ต้องไปแย่งกันเดินทางให้มันอันตราย เราคนด่านซ้ายเราต้องรักหวงแหนในพื้นที่ของบ้านเรา อำเภอเรา
อ่า
เราสร้างแหล่งท่องเที่ยวกันได้
ทุกช่องครับไม่ได้
สร้างกันหลายๆที่นะครับ เพราะด่านซ้ายมีดีครับ ไม่จำเป็นต้องไปมองที่อื่นไกลๆ เราใช้ชีวิต
ติดแขนใช่ไหม
อ่า ให้มันแบบไม่ต้องแบบสิ้นเปลืองอะไรมากมาย เมืองด่านซ้ายมีดีจริงๆฮะ เราถึงรักเมืองด่านซ้าย เป็นเมืองที่สงบ และเป็นเมืองที่อยู่หุบเขา หุบเขาก็มีหมอกให้เราได้ชมความงดงามแบบนี้เนี่ยฮะ โป่งฟานคือความงามของป่าจริงๆ งดงามมากครับ พระอาทิตย์ขึ้นก็สดใสและสวยนะครับ ที่นี่ฝากไว้โป่งฟานครับ